สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสายสายเขียวและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่นะครับ นี่คือ กิ่งกิ่งนะครับ กิ่งหรือลำต้นนะครับ กิ่งหรือลำต้นของกระทุ่มนะครับ หรือกระท่อมขี้หมูนะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ยอดมา เพื่อนๆมีตอแบบนี้ ใช่ไหมครับ วิธีเก็บยอดนะครับ วิธีเก็บยอดได้หลายวิธีมากครับ ถ้าเพื่อนๆได้ตอมาพร้อมยอดตอยังไม่ได้ชำไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆตัดกิ่งมานะครับ ตัดกิ่งที่ยาวๆ แล้วมาชำไว้ แล้วเพื่อนๆเอายอดมาเสียบ เสียบพร้อมกันเลยก็ได้ครับ เพื่อทำการฝากยอดไว้ก่อน ฝากยอดไว้กับกิ่งนะครับ ฝากยอดไว้กับกิ่ง ผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน พอตอเราพร้อม เราค่อยมาตัด เอาไปเสียบตออีกทีนึง เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม มันคือวิธีที่เก็บตอไอเก็บยอดได้ยาวนานที่สุด ยาวนานที่สุดเลยครับ ไม่มีวิธีไหนจะเก็บยอดได้ดีเท่ากับวิธี นี้แล้วครับ ได้ยอดมาพร้อมตอ ตอยังไม่ได้ชำไว้ เรายังไม่พร้อมเสียบ หรือตอหรือยอดเราเยอะ เหลือจากการเสียบ ตอยังไม่พร้อม ก็นี่ครับ ตัดกิ่งกระทุ่ม เอามาชำไว้ต่างหาก แล้วเสียบยอด เอายอดพันดีมาเสียบ เห็นไหมครับ เมื่อก่อนมันเป็นยอดพนมนะครับ มันก็ติดนะครับ แต่มันจะโตช้ากว่าตอแน่นอนครับ เพราะว่าระบบรากมันออกได้ไม่เยอะ เหมือนต้นตอ ในระยะไม่กี่เดือนแรกนะครับ เราเอามา ฝากยอดไว้กับกิ่งเลยครับ ฝากยอดไว้กับกิ่ง กิ่งของกระทุ่มนี่เลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นได้แค่ข้อตาครับ แตกสองคู่ แตกสองคู่ นะครับ อันนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับ หนึ่งเดือน ก็ประมาณหนึ่งเดือนครับ เนี่ยครับ จากยอดพนมเล็กๆที่ใบในพนมไม่มีเลยนะครับ เห็นไหมครับ แตกมาสองใบ แตกมาสองใบ อันนี้แตกมาสองกิ่ง อันนี้ใบหลายชั้นแล้วครับ นี่คือการเก็บยอดไว้ได้นานที่สุด หรือเราจะเอายอด ถ้าเกิดเราได้ต้นตอมาพร้อมยอด เราไม่พร้อมเสียบนะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่ กิ่งของเพื่อนยาวแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจตัดกิ่งใช่ไหมครับ ตัดกิ่งมาชำแล้วเอายอดมาฝากหรือเสียบกับเสียบไว้กับกิ่งนะครับ นี่เลยครับ เพื่อนๆก็เสียบไว้เลยครับ เอา ไม่ว่าจะเอาต้นตอลงแช่น้ำไว้ เอายอดมาเสียบไว้ก่อน เสียบไว้ เหมือนฝากยอดนะครับ พอมันติด พอตอออกรากเรามาลงดิน เราก็ค่อยตัด แล้วมาเสียบใหม่ หรือเราจะเสียบไว้เลย ก็ได้ และปลูกไปเลยก็ได้ นี่คือการเก็บยอดที่ได้ยาวนานที่สุด แทบจะไม่มีวันตายครับ ส่วนเดี๋ยวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวเพราะว่าวันนั้นยอดพนมมันคือใบมันในยอดพนมมันเล็กจิ๋วมากครับ หนึ่งเดือนได้แค่นี้ครับ สำหรับเสียบ กิ่งกระทุ่ม นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับข้อตานะครับมียังยังมีข้อตาอยู่ครับ ข้อตาข้อตา เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับ และเอายอดอันนี้ มาเสียบตอนี้อีกทีหนึ่งที่ชำไว้แล้วหนึ่งเดือน นี่นะครับและพอเราตัดตรงนี้ต่อไปมันก็จะแตกยอดใหม่มาสำหรับกิ่งเราก็ไม่ต้องไปตัดทิ้ง มันจะแตกมาที่ข้อตาครับ เท่ากับว่าได้เป็นสอง สอง สองยอดสองต้นนะครับเรายอดบนไปเสียบตอ ยอดล่างมันยังมีตาอยู่เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ นี่เลยครับวิธีเก็บยอดได้ยาวนานที่สุดไม่มีวันตาย เนี่ยครับ พวกนี้ก็พร้อมเสียบแล้วนะครับ เช่น อีกยอดหนึ่ง อันนี้ เราตัดเห็นไหมครับมีข้อตาอยู่เดี๋ยวพอเราตัดตรงนี้ไปเอาส่วนบนไปเสียบกับตอ ส่วนล่างมันก็แตกมาใหม่เพราะมันมีตาอันนี้ก็เช่นกันมีข้อตาอยู่ เราตัดแค่ท่อนนี้ไปท่อนนี้ไป เอาไปเสียบตอ ส่วนข้างล่างเห็นไหมมันมีตาเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ นี่สำหรับนี่คือกิ่งกระทุ่มนะครับที่ชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็เสียบยอดไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน นี่ครับ นี่ครับ กิ่งเล็กมากครับเล็กเท่านิ้วก้อย อันนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเท่านิ้วโป้ง เนี่ยครับวิธีเก็บยอดมีได้หลายวิธีครับถ้าเพื่อนๆลองทำดูนะครับถ้าเพื่อนๆได้ต่อมาพร้อมยอด ยังไม่พร้อมเสียบก็ตัดกิ่งเอามาชำแล้วก็เสียบยอดควบแน่นไว้แบบนี้เลยครับ หรือไม่ก็ไปเสียบไว้ก่อนครับ เสียบแบบยาวๆเพราะว่าต่อพร้อมค่อยตัด แล้วก็มาเสียบใหม่หรือจะเสียบไว้เลยก็ได้สำหรับกรณีที่ได้ตอมาพร้อมยอดหรือได้ยอดมาตอยังไม่พร้อม นี่ครับวิธี ฝากยอดได้ไม่มีวันตายครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดทั้งสามทั้งสี่สี่ยอดเลยครับเนี่ยครับหนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ไปเสียบตอ และส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะแตกมาใหม่ครับส่วนที่อยู่กับกิ่งนะครับกิ่งกระทุ่มนะครับนี่ก็แตกมาใหม่แตกมาใหม่ ถ้าคลิปผมมีประโยชน์ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แอล ฟิชชิ่ง พันไม้เมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆอะไรผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สวัสดีครับ